คนไข้ถามมาว่ามีอาการชาที่บริเวณฝ่าเท้านะครับหรือมีอาการชาที่บริเวณด้านขาด้านข้างร้าวลงมาที่ขาจริงๆสาเหตุมันจะเกิดอยู่2แบบด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือปัญหาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วลงไปเส้นประสาทที่ลงไปเลี้ยงขาเนี่ยมันโดนกดทับทำให้การรับความรู้สึกที่ปลายเท้าเนี่ยมันแย่ลง นะครับหรืออาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันชาตลอดเวลาจะชายิบยิบชามึนๆชาหนาๆหรือเวลาจับแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรมาเกาะอยู่แบบนี้เนี่ยฮะสาเหตุหนึ่งที่มีปัญหามาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับสาเหตุที่2จะเป็นปัญหาของปลายประสาทที่บริเวณที่ไปเลี้ยงที่บริเวณเท้ามันเริ่มเสื่อมซึ่งสาเหตุนี้เกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานก็ได้หรือจะมีปัญหาจากภาวะโรคที่เกิดขึ้นกับปลายประสาทเลยก็ได้ ดังนั้นส่วนใหญ่ปัญหาของอาการชาเขาจะสงสัยเรื่องของเส้นประสาทครับ วิธีการในการออกกำลังกายเพื่อยืดเส้นประสาทขาเพื่อลดอาการชาวันนี้จะมาสอนวิธีกันว่าเราจะทำยังไงนะครับ ทีนี้อย่างแรกให้ทุกท่านสนใจที่ขาตัวเองก่อนเนาะว่าขาข้างไหนที่มีอาการชานะครับทีนี้เรามาดูที่ขากันการที่เราจะยืดเส้นประสาทที่ขาง่ายๆก็คือการกระดกข้อเท้าขึ้น พร้อมกับเหยียดขาขึ้นในลักษณะนี้เส้นประสาทจะถูกดึงจากหลังไปจนถึงปลายเท้าผมแนะนำไว้ก่อนว่า ในกรณีคนไข้ที่มีอาการชาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะว่าอาจจะทำให้มีอาการปวดมากขึ้นได้นะครับกระดกข้อเท้าขึ้นเหยียดขาตรงในลักษณะนี้นะครับก็จะทำให้อาการชามันมากขึ้นแล้วนะครับ จะรู้สึกชานิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเจ็บมันปวดแล้วชามากทนไม่ไหวก็ลดลงได้โอเคไหมครับกระดกปลายเท้าขึ้นนะครับแล้วก็หักขาเขานิดนึงประมาณนี้ตัวยังนั่งในลักษณะนี้ตรงๆธรรมดานะครับ อันนี้ นับ10ครั้งเป็น1เซตนะครับทำ10ครั้งเป็น1เซตแล้วผ่อน2แล้วผ่อนแบบนี้นะครับจะตึงรู้สึกตึงแค่น่องเนาะแต่ถ้าเรายกขาสูงขึ้น จะตึงมากขึ้นนะครับทีนี้ ถ้าอยากให้มันชามากขึ้นเราทำยังไงวิธีการยกเหมือนเดิม กระดกปลายเท้า กดทีนี้นั่ง ไหล่ห่อลงค่อมหลังลง นะครับพร้อมกับก้มศีรษะลงจะตึงมากขึ้นนะครับตึงมากขึ้นแล้วนะค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วผ่อน ถ้าใครที่ชามากต้องระวังนิดนึงเนาะถ้าใครทำเสร็จอาการชาต้องลดลงนะครับ นะ3 4 5 6 7 8 9 10 2ใครทำเสร็จอาการชาที่มันมีอยู่มันต้องหดลงแอเรียพื้นที่ของมันจะต้องน้อยลงอาการชาที่หนามากจะต้องบางลงนะ อ่ะดูนะเหยียดขาขึ้น ค่อมหลังไปห่อก้มลง แล้วผ่อน 10 ถึง 15 วินาทีต่อรอบนะครับทำสัก5รอบก็ได้ ใครไหวก็10รอบก็ได้นะครับ จะตึงมากเนาะ โอเคนี้เพิ่มความยากเข้าไปอีกเอามือนะ ประสานไว้ข้างหลังไขว้หลังไว้เลยนะครับแล้วค่อมหลังลงไหล่ห่อ กดลง ยกขาให้สูงขึ้นนะครับถ้าใครมีเก้าอี้นะลองเก้าอี้ให้มันสูงขึ้นไปอีกเนาะเพราะอันนี้ผมแรงหมดแล้วมันจะตึงมากแล้วนะฮะ ค้างไว้ แล้วผ่อนแบบนี้ โอเคไหมครับ โอเคทีนี้ถ้าเราจะขยับให้เส้นประสาทมันคลายด้วยนะเหมือนมี nerve gliding เพื่อจะทำให้มันมีการยืดของเส้นประสาทด้วยวิธีการคือเหมือนเดิมเลยนะครับนั่งเหมือนเดิม ค่อมหลัง ไหล่ห่อ ก้มคอ กระดกปลายเท้ายกขาค้างไว้เริ่มตึงแล้วนะฮะเงยคอขึ้นอาการตึงจะน้อยลง ก้มคอลงการตึงมากขึ้นนะครับ เงยคอขึ้นอาการตึงหายละ สลับอย่างนี้ ประมาณสัก10รอบแล้วพัก แล้วเช็คอาการ ว่าอาการชาดีขึ้นไหมโอเคนะครับนี่เป็นเทคนิคการลดอาการชาที่ขาแบบง่ายๆก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมาทำให้เพราะเดี๋ยวมันจะยาวไปก็ฝากไว้สำหรับวิธีการ ยืดเส้นประสาทหรือว่าใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำกายภาพบำบัดมีเทคนิคอยากให้สอน เรื่องอะไรสามารถทิ้งไว้ใน inbox หรือว่าใน LINE OA ของเราได้นะครับคำถาม ข้อสงสัยที่น่าสนใจเราจะทำเป็นคลิปเพื่อจะมาตอบให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ LINE OA ของคลินิกนะครับ LINE ID @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง2สาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ